ข่าวแรกวันนี้ต้องบอกว่าเป็นข่าวดี แล้วก็เป็นข่าวตี้หื้อเฮามีความภาคภูมิใจในประเทศไทยของเฮานะครับ เพราะว่ามีการจัดข้อมูลจัดลำดับมาบอกว่าประเทศไทยเป็นอันดับ 1 ในประเทศที่ทรงอิทธิพลที่สุดในภูมิภาคอาเซียน
อู้
นะครับ
ด้านใดพ่องนะ
แล้วก็นอกจากนั้นบอกว่าเป็นอันดับตี้ 27 ของโลกตวย
เจ้า
แล้วเป็นอย่างใดนะครับ อันนี้เป็นมาจากนิตยสาร CEO World Magazine ครับ เขาจัดอันดับประเทศทรงอิทธิพลปี 2566 จาก 195 ประเทศทั่วโลกนะครับ
โอ้
เขาบอกว่ามี 11 หัวข้อก็คือ ความแข็งแกร่งของกองทัพ พันธมิตรระหว่างประเทศ ความเป็นผู้นำ การค้าการท่องเที่ยวระหว่างประเทศนะครับ อำนาจทางเศรษฐกิจ อิทธิพลทางวัฒนธรรม อิทธิพลทางการทูต การพลัดถิ่น อิทธิพลทางสื่อ แล้วก็การช่วยเหลือประเทศอื่นๆ นะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอันดับ 1 ในประเทศที่ทรงอิทธิพลของอาเซียน อาเซียนก็คือ 10 ประเทศนะครับ เจ้า ที่อยู่ในหมู่เฮานี่ แล้วก็อันดับตี้ 27 ของโลก ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีเนาะ เป็นข่าวตี้บอกว่า โอ้ คนไทยเฮานี่บ่ธรรมดานะ
แม่น
นะครับ
บ่ธรรมดา ตั้งแต่หลังจากตี้เฮาปะสถานการณ์โควิด-19 ตี้ผ่านมา ต้องบอกว่า อุ้ย บ้านเฮานี่ก็ได้ฮับผลกระทบ
แม่นครับ
ทางด้านเศรษฐกิจ การท่องเที่ยว บางตี้ก็ถือได้ว่าปิดกิจการล้มหายต๋ายจากกั๋นไป แต่กองได้มาหันนี่นะเจ้า ในเรื่องของก๋านไทยครองอันดับ 1 ประเทศที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในอาเซียนนี่นะเจ้า ในหัวข้อเรื่องของอำนาจทางด้านเศรษฐกิจ แสดงว่าเฮาฟื้นตั๋วได้เวยก่ะ
แม่นครับ เพราะว่าจากข้อมูลทั่วโลกนะครับ ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ป้องกันโควิดได้ดีที่สุดนะ
แม่น
พอมีการฟื้นตัวแล้วนะครับ ระดับเศรษฐกิจของเฮาก็กระเตื้องขึ้นอย่างรวดเร็วเนาะก็ต้องบอกว่าทางกิจกรรมทางการค้าการลงทุนเนี่ย
แม่น
บ่าเดี่ยวนี้ก็กลับมาดีขึ้นการท่องเที่ยวก็ดีขึ้น
แม่น
การทูตของเฮาก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ
แม่นแล้วเจ้า โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวบ้านเฮามีดีอยู่แล้วคุณผู้ชม
แม่นครับ